อ่ะก็ บิ๊กอะได้ไปลองเป็นคนชอบเที่ยวทะเลก
อืม
็เลยไปเที่ยวทะเลมาแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่บิ๊กเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือว่าไม่ใช่ก็เลยอยากจะลองมาถามความรู้สึก ทั้งคุณพบและคุณกันดูคำถามแรกเลยนะฮะก็อยากให้ตอบจากความรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกยังไงแบบว่าเวลาเราไปเที่ยวชายหาดทะเลที่มันสวยๆอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยแล้วเราดันไปเจอเศษขยะ
อืม
ในความรู้สึกของคุณอะ รู้สึกยังไง
เออ ผมว่ามันก็เสีย เขาเรียกว่าวิวนะ
อืม
เสียวิว แล้วก็รู้สึกว่า มันก็ มันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราควรจะรักษา แล้วมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเราถูกไหม
อืม ใช่
เวลาเราไปเที่ยวเราไปทำอะไร มันก็ควรจะ คงให้มันเป็นเหมือนสภาพเดิมก่อนที่เราจะเข้าไปประมาณนั้น
อ่า แบบเวลาอ่ะถ้าอย่างเวลาคุณกันอย่างเงี้ยเดินมาใช่ไหมชายหาดอยากจะมาปิกนิกอยากจะมานั่งชิลหาอะไรกินเงี้ย บริเวณตรงนั้นอ่ะเป็นใต้ต้นไม้แต่มันดันมีแบบเศษแก้วเศษไม้ไอติมบางทีก็มีขี้บุหรี่บ้างอะในความรู้สึกคุณอ่ะรู้สึกยังไงฮะ
มันเสียทัศนียภาพเลยค่ะคือง่ายๆเลยอะคือเรามาพักผ่อน
อืม
เราต้องการการรีแลกซ์ แล้วไอ้พวกขยะอะจริงๆมันก็เป็นทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นภาพที่มันไม่ค่อยสวยมันเป็น
อืม
เออไม่รู้ว่ามันไม่ควรอธิบายเออ
ใช่ มันจะใช้คำว่าอะไรเนาะ แต่ทุกคนคง คงเข้าใจแหละตรงนั้น
เออแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราไม่อภิรมย์กับมันเท่าไหร่
ใช่
รู้สึกอึดอัดไหมในมุมมองของสองคน
ประมาณนี้
ๆอึดอัด อึดอัด
ใช่ไหม
อึดอัดจริง อืม
รู้สึกหงุดหงิด
อ่าหงุดหงิดว่าทำไมมันถึง
อืม
อืม
ต้องมี อืม
ใช่เพราะเราจิตใจเราต้องการมาทะเลคือ
อืม
ก็อยากเห็นอะไรคลีน
ถ้า พอยปิกนิกมันก็คือต้องความสวยงาม
สวยๆงามๆหาดหาดสะอาด หาดขาว น่าเดินเนาะ
อ่า
ๆแล้ว
มาปิกนิกก็มีที่
ใช่
อ่า
กว้าง ๆ ไม่ได้ใช่มีขยะเต็มไปหมด
แล้วคิดว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันใช่คำว่าปัญหาไหม
ผมคิดว่ามันเป็น ที่ผมมองนะ เหมือนมันจะมีประมาณ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองรันมันแล้วกัน เรื่องแรกเนี่ย เอ่อ เรื่องแรกที่เราคุยกัน เรื่องจิตสำนึกคนแหละ ว่าแบบการที่คุณมาเที่ยว คุณมาปิกนิกใช่ไหม มันก็จะมีอาหารการกิน เช่นเดียวกันอย่างขนมขบเคี้ยวนี่นั่น เราก็มากินแล้ว ผมก็เจอเยอะ เจอแบบห่อขนมถุงๆอะไรอย่างเงี้ย ว่ากินเสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ก็กลับเลย อะไรอย่างเงี้ย
เปลือกอะไรที่เคี้ยวกรุบกรับพกตามือถั่วลิสงเนี่ยซองยังอยู่เลย ใช่กับแก้มก็ทิ้งกันอย่างนี้เลยนะฮะ บุหรี่แล้วนะฮะบุหรี่ บุหรี่ บุหรี่ ฝาเบียร์ก็มา อันนี้ก็ฝาเบียร์ ฝาโซดา บุหรี่หนึ่ง บุหรี่สอง บุหรี่สาม บุหรี่สี่บุหรี่ห้า
ไอ้ปัญหานอกจากเรื่องใครของขยะเนี่ย เรื่องที่สองเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าผม ผมเหมือนเคย เคยได้ยินมาบ้างว่าแบบ ทำไมมันมีทั้งป้าย Big อย่าง Big ก็เคยคุยกับ Pob ถูกไหม มันมีป้าย
ใช่
มันมีเรื่องของป้าย
ป้ายห้าม
ใช่ ป้ายห้าม
มีมีทั้งป้ายห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้แต่ว่าพอ
อืม
มันมีทั้งป้ายและในจุดนั้นน่ะก็มีทั้งขยะแล้วก็มีทั้งสิ่งที่เขาห้ามอ่ะในความรู้สึกคุณอ่ะ คุณคิดว่ามัน มันโอเคไหมหรือว่า
มันพบ พบมองว่ามันเป็นเรื่องของกฎ มันเหมือนกฎ มัน มันเอามาขู่เฉยๆ เก็ตปะ แต่ว่ามันไม่ได้มีคนบังคับใช้
ไม่ได้มีการบังคับใช้
แค่เอาแค่บริเวณในระยอง แค่หาดตรงนั้นน่ะ ทำไมถึงไม่มีการบังคับใช้
นั่นสิ
เออ ใช่ไหม ผมเคยได้ยินมาบ้างว่าในบางครั้งอะ ในหลายๆปัญหาที่เราเห็นน่ะ เราอะคิดว่า เอ่อ ผู้ว่าไม่แก้ อบจ.ไม่แก้ สสไม่แก้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ
เทศกิจไม่แก้
เออ มันเป็นเรื่องของว่าตรงในแต่ละพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ใครเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
ตรงเนี้ย บางครั้งเราไปโทษ ไปโทษผิดคน หรือว่าเราไปว่าเขาผิดคน สุดท้ายแล้วตรงเนี้ย ใน ในประเด็นเนี้ยคือในเรื่องของผู้รับผิดชอบเนี่ย ถ้าทุกวันนี้ผมไม่รู้เนาะว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีแล้วทำไมถึง เราทำให้มันเข้มแข็งมากขึ้นได้ไหม
เราไม่รู้ว่ามันเป็นงานใคร
เออบังคับใช้มันมากขึ้นได้ไหม
สรุปแล้วนะครับไปเที่ยวชายหาดแล้วเจอเศษขยะเนี่ยคิดว่าใช่เป็นปัญหาหรือไม่ใช่ปัญหาครับ
ใช่ครับ เป็นปัญหา
อ่าแล้วสำหรับคุณใช่หรือไม่ใช่ครับ
เป็นปัญหาค่ะ
อ่า ประเด็นต่อไปเราจะลองมาพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบขนส่งสาธารณะ เช่นรถเมล์รถสองแถวหรืออะไรก็ได้ที่ อ่าให้บริการให้ความสะดวกกับประชาชน ก่อนอื่นเลยผมมาถามกันเลยว่า คุณโยและคุณ Boom เนี่ยคุณอยู่ระยองหรือกทมครับ
อ่าถ้าถ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ระยองครับแต่ว่าถ้าสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยก็อยู่ที่ก
กทมอ่าแล้วคุณ
ทม
Boom นะครับ
อ่าก็เหมือนของคุณธนะครับผมก็ก็เคยอยู่กทมอยู่ช่วงหนึ่งตอนสมัยเรียนมหาลัยครับส่วนใหญ่ก็อยู่ระยองเป็นหลัก
อืม อ่ะอยากให้ลองระบุปัญหาหลักๆเลยที่คุณพบเจอกับ ระบบขนส่งสาธารณะถ้าอยู่ที่กรุงเทพคุณก็บอกว่าที่กรุงเทพคุณเจออะไรถ้าคุณใช้ที่ระยองคุณบอกว่าที่ระยองคุณเจออะไร อ่ะเอาเริ่มจากคุณก่อน
อ่าถ้าที่กรุงเทพปัญหาก็รถติดแหละหลักๆเลย
อ่ะรถติดเลยคือปัญหา
ใช่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของมลภาวะตามมาเนาะถ้าแบบไม่ได้นั่งรถปอเนี่ยแบบนั่งรถแบบเหมือนไม่ได้ปรับอากาศอ่ะมันก็จะแบบควันมลพิษอะไรพวกเนี้ยอ่า
อืม อืม อ่า อ่าคุณ Boom ที่กรุงเทพคุณเจออะไรที่เป็นหลักๆเลยแบบหนักมากสำหรับคุณ
อ๋อก็ก็เหมือนธนาครับผมก็รถติดครับแล้วก็ถ้าไม่เป็นเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็อาจจะ
เป็นข้อมาเลย รถติดเลยอ่า อากาศร้อน
อากาศร้อนแล้วก็มลภาวะแต่ที่ เจ๋งจริงๆเลยคือแบบ lucky สำหรับคนที่ อ่าใช้รถอ่าสาธารณะน้อยและอาจจะเจอแบบโชคดีแบบผมก็คือรถเสียครับ
นะ อ่ะแล้วที่ระยองอ่ะคุณเจออะไร
ที่ระยองเหรอ
ที่เป็นปัญหาที่สุดเลยครับสำหรับคุณอ่ะเรื่องขนส่งสาธารณะ
ตัดเรื่องรถติดเพราะว่าระยองมันมีโอกาสรถติดน้อยมากไม่ไม่ได้โฟขนาดนั้นแต่ว่าก็ติดน้อยกว่าใช่มันเป็น
โฟลนะอ่าน้อยน้อยไม่ได้โฟลแต่ก็ติดในช่วงเวลาที่เร่ง เร่งรีบ
ใช่เป็นเวลาต้องรีบถ้าในระยองก็จะเป็นเรื่องของอากาศอย่างว่าคืออากาศร้อน
คิวรถมีผลไหมฮะแบบว่าความการรอรถเนี่ยที่ระยองมันช้าหรือว่ามันไวกว่าถ้าเทียบกรุงเทพ
ถ้าผมคิดว่าระยองอ่ะอาจจะช้ากว่าเพราะว่าในกรุงเทพอ่ะพวกรถพวกเนี้ยจะเยอะ แต่ในระยองเนี่ยรู้สึกจะประมาณสักสิบนาทีถึงจะมีคันหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็
อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของอาจจะเสียเวลาในการรออย่างนี้ด้วยแบบทำให้แบบเสียเวลาในการแบบจะไปที่ไหนไปที่ต่างๆเนี้ยก็อาจจะมากกว่ากรุงเทพนิดนึงเนาะเพราะว่ารถน้อยอ่า
อืม แล้วคุณบูมนะฮะปัญหาที่พบในระยอง
อ่าอาจจะเป็นเรื่องการขนส่งสาธารณะเนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณในตัวเมืองระยองกับ
อืม
เขตสำคัญสำคัญนะฮะส่วนพวก
ไม่ได้มีแบบนอกเมือง
อ่าพวกส่วนเล็กๆส่วนน้อยนี่คืออาจจะไม่มีเลย อาจจะต้องแบบ ติดรถ พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยออกมาก่อนแล้วก็ไปต่ออีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ
อืม ประเด็นต่อมาเราจะลองมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ถนนอยากรู้ว่า ปัญหาที่พบหลักๆเมื่อใช้ถนนน่ะไม่ว่าจะหลวงหรือชนบทคุณเจออะไรมาบ้างลองเล่าในมุมมองคุณเลยว่าคุณพบอะไรกับมันบ้าง
เออเอาถ้าเอาตอนตั้งแต่เด็กจนโตตอนนี้ทำงานแล้วเนาะ
อ่าในระยองเนี่ย
ระยองเนาะ
อ่า
ที่เจออย่างหนึ่งอันหนึ่งเนี่ย ถนนทำบ่อย <laughs> อันนั้นคือถนนทำบ่อยทำบ่อยเสร็จปุ๊บ
ทำบ่อย บ่อยขนาดไหนฮะ
บ่อยขนาดที่ว่าบางครั้งอ่ะพบเห็นถนนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันเหมือนมันเริ่มเริ่มเริ่มร่อนเริ่มอะไรแล้ว
ทำอีกแล้ว อืม อ่า
เออแล้วแล้วเหมือนเขาก็ต้อง
นี่ถนนหรือรองพื้นคะเนี่ย
เออมันมันเหมือนมันก็เลยแล้วมันก็วนกลับมาปะมาซ่อม
อืม
และน่าจะสักผมต้องขอโทษผมผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่แค่ความด้วยความรู้สึกมันรู้สึกว่าอาจจะสัก ไม่ถึงปีอ่ะ
อืม
วนกลับมาทำอีกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย
แล้วคุณการเจอเหมือนกันไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเจอเอ่อโชคดีที่ว่าด้วยเขตที่เราอยู่ทำถนนก็เสร็จหมดแล้วเป็นคอนกรีตที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรง
อืม
แต่ล่าสุดก็เพิ่งเจอมาหน้าออฟฟิศเป็นคอนกรีตดีๆลาดยางทำไม
อืมก็คือรู้สึกว่าแต่มันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องแก้ไข
ใช่แล้วก็
บางจุดใช่ไหมบางบางจุดเหรอหรือยังไง
ใช่ คือคือตอนเนี้ยมันมันเป็นที่หน้าออฟฟิศที่ว่าลาดยางทำไม และคือพอลาดยางปุ๊บมันมันจะมีที่ที่ให้จอดรถข้างหน้ากลายเป็นว่าระดับชั้นของถนนอ่ะมันห่างกันเยอะมาก
อืม คือเหมือนจะเป็นแบบเป็นเหมือนลงเป็นอีกขั้นหนึ่งเลย
ซึ่งแบบว่า ใช่ก็เลยถามทำทำไม
อืม
ไม่ไม่มีเหตุผลไม่รู้ งง
เออ พอยจริงๆ พอยนี้น่าสนใจนะเออมันจะมีตรงตรงสะพานเขาเรียกแยกปตท
อ่าแยกลงแยกก๊าซ
ใช่ใช่มันมันมันตอนทุกวันนี้มันก็ยังเป็นถนนที่เป็นลาดยางมะตอยแล้วก็ยังปะซ่อมปะซ่อมปะซ่อมอยู่งั้น
เป็นเอ่อเป็นลาดยางแล้วก็อ่า ใช่ใช่
โอ้โหนี่
ก็เลยจริงๆแล้วอ่ะ
แยกเด็กนะฮะ
แจ็คเด็ด
คือพบพบสงสัยเพราะเลย
อย่าได้ขับเร็วเกินยี่สิบ
อืม เออเป็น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 ผิวดวงดวงจันทร์
รถบินนะฮะ เรื่องคือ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 
ไม่คือมันอันตรายมันคอสอุบัติเหตุ
คือในข้อมูลหลายๆส่วนเนี่ยเอ่ออย่างที่ผมบอกไปคือพอทำเป็นลาดยางมะตอยเนาะแล้วฝนตกถนนก็เลยอ่อนอ่อนตัวลงยางมะตอยอ่อนตัวลงรถบรรทุกวิ่งผ่านทำให้ถนนมันพังง่าย
อืม
เออมันก็เลยเป็นเป็นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่ทำถนนปูน ก็คือข้อสงสัยหนึ่งเนาะว่าทำไมถึงไม่ทำถนนปูนแต่ในมุมมุมพบที่เห็นในที่พบบอกไปดูในเน็ตมันจะมีอยู่เว็บน่าจะเป็นของ หน่วยงานราชการนี่แหละเขาจะมีบอกหมดเลยนะรายละเอียดว่าถนนแบบไหนเหมาะกับถนนกับกับการทำถนนแบบไหนเหมาะกับ
รถแบบไหน
ใช่ใช่
การการใช้ประโยชน์แบบประมาณไหนและต้องส่วนผสมมีอะไรมีแบบไหนมาสเปคแบบไหนบ้างใช่ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะรู้นะแต่ทำไมยังมีการทำผิด
สเปค
ผิดวัตถุประสงค์การใช้งานของถนนอยู่ประมาณนั้นก็เลยก็เลยไปประเด็นหนึ่งที่ยังยังติดติดอยู่ในในใจนิดนึงว่าทำไมถึงทำผิดอยู่อืม
อืม นั่นสินะ
อืม
นั่นสินะ
ก็เป็นอะไรที่ ไม่รู้จะถามใคร นะฮะก็ไม่รู้จะถามใคร
<laughs>
เอออันนี้
เหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเราก็คุยกันบ้านๆนะพูดตรงๆเราคุยกันบ้านๆแล้วก็
ใช่ คือเรา
เราไม่มีความรู้
จริงๆเราก็อยากรู้จากผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเหมือนกันนะนะลองอินเสิร์ตมาเนี่ยนะแล้วเราคิดภาพนะรูปที่เป็นอ่าทางแยกแล้วมันจะมีทางแยกที่เข้าไปในนิคมอุตสาหกรรม
เออ ใช่ เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพ
อ่าแล้วเส้นนั้นเนี่ย
อินเสิร์ตว่า
ก็คือมีปริมาณของรถบรรทุกอ่ะที่มันเยอะเยอะมากเยอะแบบโอ้โห มันเหมือนเป็นจุดใช่ใช่ไหมคือมันเหมือนเป็นเส้นทางหลักที่ส่งรถบรรทุกเข้าไปส่งของในโรงงานแต่ว่าพื้นผิวจราจรตรงนั้นอ่ะดันเป็นยางมะตอย
ทั้งวันอ่ะทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เออ โดยปกติแล้วมันควรจะเป็นแบบคอนกรีต
ปูนคอนกรีตใช่ใช่ถูกต้อง
อืมเป็นคอนกรีตที่รองรับน้ำหนักของรถบรรทุกที่มันเยอะอืม
มากเยอะลำบากอยู่
แล้วแบบลองคิดสภาพนะถ้าสมมติว่าวันที่ฝนตกอย่างเงี้ยเราลองดูนะเออใช่ไหมวันที่ฝนตกมากๆเนี่ยมันจะลิงก์มาเรื่องของปัญหาที่เขาไม่ยอมซ่อมถนนด้วยไหม
มองไม่เห็นหลุม
คิดมากกันไหมว่า
อืม
ฝนตกเนี่ยแล้วเราลองโฟกัสที่แยกนั้นไปเลยอะแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วเจอน้ำแล้วลงไปอย่างเงี้ยอ่ะเป็นคุณคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหาไหมครับ
อืม เป็นแน่นอนก็เป็นปัญหาอยู่แล้วใช่
อืมเพราะมันจะเสี่ยงต่อเรื่องของการจราจรการ
เป็น
อันตรายอันตราย
ขับรถ
อุบัติเหตุชัดเจน
อ่า
บอกเลยตรงนั้นคือพอฝนตกนี่คือติดติดมากอ่ะ
ใช่
อืมเป็นชั่วโมง
เพราะเพราะว่าเลเซว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ความลึกของหลุม
ใช่
กะไม่ถูกนะ
ก็
อืม
แล้วเราลงไปเลยอะ
คือเราเห็นแค่น้ำอะนะเราเห็นแค่น้ำ
ลื่นนะ
ใช่จ้ะ
อืม
ลื่นลื่นอุบัติเหตุแน่นอน
บางที
จริงๆเนี้ยผมขอแตะอีกเรื่องนิดเดียวคือ อย่าง ไอ้ปัญหาแรกเราคุยเรื่องชายหาดเรื่องของผู้รับผิดชอบใช่ไหม
อ่า
แต่ถนนก็เหมือนกันนะทุกคน
ว่าควรจะมี
ใช่เพราะว่ามันมันมีหน่วยงานที่รับผิดชอบแตกต่างกันไปนะเท่าที่รู้นะคือถนนชนบทก็อาจจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบถนนหลวงเออเนี่ยมันจะมันจะมีอะไรแบบเนี้ย
ก็เป็นกรมทางหลวงชนบท
คือสุดท้ายแล้วพบเลยมองว่า การบริหารจัดการบ้านเมืองของเมืองไทยมันอาจจะดูซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าหรือการกระจายอำนาจมันจะน้อยเกินไปไหมอะไรอันนี้ก็เป็น point หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีผลหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะฝากฝากแบบแชร์กันเนาะว่าเพื่อนเพื่อนคิดเห็นยังไงอะไร
อืม
เราแค่อยากจะมีชีวิตที่ดีในแต่ละวันนะคะ
อ่า อ่ะเรามาพูดกันว่าปัญหาที่ทำให้อาหารทะเลแพงเนี่ยคุณคิดว่ามันมาจากอะไรบ้างในความคิดของคุณคุณบูม
อ่า ถ้าในความคิดของผมก็ อาจจะเป็นเรื่องจำนวนประชากรเนี่ยแบบที่ผมได้พูดไปตอนแรกคือจำนวนประชากรลดลง ปัญหาอาจจะเกิดจากการที่ อ่ามีสองส่วนด้วยกันที่ผมคิดนะก็มีในในส่วนหนึ่งก็คือภาวะโลกร้อน
ภาวะโลกร้อน
การเปลี่ยนแปลงของอ่าสภาพอากาศอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ ถิ่น อ่าวางการวางอาศัยเอ่อการวางไข่การเพาะพันธุ์เนี่ยของจำนวนของปลาในบริเวณเนี้ยลดลงแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศต่างๆทำให้ ปลาเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ
พวกปะการังฟอกขาว
อ่าอะไรแบบนั้นครับในส่วนที่สองก็คือการทำประมงที่อ่าค่อนข้าง
ลุกล้ำไหม
จะบอกว่าลุกล้ำอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แต่ถ้าดูจากประวัติศาสตร์ของมนุษย์แล้วเนี่ยคือการทำประมงส่วนใหญ่จะ เป็นการทำประมงเพื่ออ่ามันก็คือธุรกิจนั่นแหละ
อืม
ก็คือจะเป็นการจับปลาในจำนวนมหาศาล
อ่าแล้วมุมมองของคุณกันนะว่าอะไรที่เป็นปัญหาที่ทำให้อาหารทะเลเนี่ยมันมีราคาแพงขึ้น
อืม ราคาแพงก็น่าจะเป็นการหายาก ความหายากของเขา
เหมือนเป็นเกรดแรกว่าสัตว์ชนิดอื่น
ใช่ เพราะจะมันก็อ้างอิงไปถึงของคุณกสิณว่าภาวะโลกร้อนหรือปัญหาอื่น
อืม จากอีกคำละอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า นอกจากพวกอ่าระบบนิเวศการล่าสัตว์น้ำอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะลองถามก็คือเรื่องของภัยพิบัติ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นภัยพิบัติในทางธรรมชาติที่ส่งผลให้กับอาหารทะเลอย่างเงี้ย อย่างเช่นนะอ่ะในระยองอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเรื่องของอ่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดมาอย่างเช่นการเกิดน้ำมันรั่วเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ย มันมีผลต่อ ราคาของอาหารทะเลที่มันแพงขึ้นไหมครับ
เอ่อถ้า ถ้าเกี่ยวกับน้ำมันรั่วแล้วมันก็ต้องคงส่งผลถึงกระทบต่อระบบนิเวศนะครับผมก็อาจให้จำนวนอ่าสัตว์สัตว์น้ำเนี่ยหายากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการตายเกิดขึ้นก็ก็คิดว่าเกี่ยวแน่นอนครับเพราะว่าจะต้องทำให้อาหารทะเลแพงขึ้นอย่างแน่นอนว่าหาจับไม่ได้เลย
น้องคุณกันนะครับ
ๆมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงกับอย่างที่เราอ้างอิงไปว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศใช้เวลาฟื้นตัวสิบปี จากเหตุน้ำมันรั่วรอบที่แล้วรั่วปีห้าหก
อืม
รอบนี้รั่วปีหกสอง
ก็คือติดกันในโอ้ไม่ถึงสิบปี
ไม่ถึงสิ
สองรอบนะฮะ
ยังไม่ทันจะเยียวยาชุดเก่า
เออ มาอีกรอบหนึงแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
คือนอกจากว่าที่มันจะส่งผลกับอาหารทะเลก็ยังไปส่งผลกับภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอะไรอย่างอื่นที่ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
อ่าใช่ครับเรื่องภาพลักษณ์อะไร
แล้วถ้าต่อไปเราจะมาลงลึกกันเรื่องของปัญหา น้ำทะเลแล้วมีน้ำมันรั่วนะครับ เราก็จะพูด แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาหรือเปล่าครับ ถ้าคิดว่าเป็นปัญหาลองเสนอในมุมมองของคุณดู และถ้าคิดแย้งกับเราก็ลองเสนอในมุมมองของคุณดู เราอยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ยคิดยังไง